บางคนต่อหน้าทําเป็นพูดดีคอยสงสารเราลำบากแต่รับหลังนินทาเอาเปรียบแก้ยังไงดีครับไม่ต้องแก้แก้ที่เมืองเองมึงไม่ต้องไปแก้ดีเขาเขาจะนินทาเมืองม็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเมืองแต่เขาแค่เอาเรื่องเมืองไปนินทาแต่คําถามก็เกี่ยวกับเมืองไหมไม่ได้เกี่ยวมึงแก้สันดานมันได้เหรอมึงแก้คนนี้แลวอีกร้อยคนที่มันกำลังนินทามึองอยู่ล่ะกูว่าคนมึงคงมีคนเกลียดมึงเยอะแหละเหมือนกูเนี่ยมึงกับกูเนี่ยพอกันคนเกลียดมากกูรู้เลย แล้วมึงแก้ไขอีคนนี้และอีคนอื่นอ่ะมึงจะแก้ไขมันยังไงอ่ะ Minor? มึงตามแก้ไขคนอื่นมึงตามปิดปากคนอื่นไหวเหรอมึงว่าตะกูเดินตามแก้ไขคนอื่นอย่าด่ากูอย่าด่ากูอย่าด่ากูมึงว่ากูแก้จบนะไม่จบวันวันวนึงกูไม่ต้องทำหาอะไรหรอกกูไม่ต้องมานั่งสอนพวกมึงหรอกกูไม่ต้องมานั่งไฟ์สดหรอกเพราะอะไรกูมวนจะไปล้าลานชาวบ้านมวนจะไปอุดปากชาวบ้านใครไฟ้สดด่ากูกูเข้าไปด่าเขาใครอาชีพด่ากูกูกลับไปด่าเขาใครทักมาด่ากูกูกลับไปต่อโต้เขา มึงว่าจบไ่ะไม่จบกูเอาเวลามาสอนทรมะพวกมึงดีกว่ากูเอาเวลามาพูดทรม้พวกมึงฟังดีกว่ากูเอาเวลาไปสร้างประโยชน์ไปปฏิบัติทำความเพียรแก้ไขความผิดในโลกเกิปดประโยชน์ไปเยอะกูจะไปสนใจพวกมันจะหออะไรใครทำไม่ดีกับมึงเรื่องของมันไม่เกี่ยวกับมึงเดี๋ยวมันก็รับผลไปเดี๋ยวมันก็รับผลจากการ,การทำของตวมัเนี้งมันทำแบบไหนได้แบบนั้นมึงไม่ต้องไปกลูว่าจะไปกลัวอะไรใครทําไม อนนี้คนด่ากูบานตะทยเถื่อไปหมดมึงว่ากูสนใจมั้งคไม่สนใจเพราะกูเห็นประโยชน์ตรงหน้าว่าสิ่งที่กูทํามันเป็นประโยชน์แล้วประจับพยานจากการที่กูพูดเกิดประโยชน์ตั้งมากมายกูถามว่าพวกมึงเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้ามึงตื่นตัวตื่นรัวกันเนี่ยตื่นตัวตื่นรู้กันได้ตื่นทากันได้ตื่นนอนตื่นสายตื่นเที่ยงตื่นทองตื่นหาตื่นเหวี่ทุกมึงตื่นกันเนี่ยสารพัดจะตื่นเนี่ยกูเห็นเตือไปหมดเนี่ย พราะมันเป็นประโยชน์จากการที่มึงได้ยินได้ฟังคาที่กูพูดให้มึงฟังเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์จากมึงปัญญาอ่อนมึงเลิกปัญญาอ่อนเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์แล้วกูถามว่ากูต้องฟังใครทําไมอ่ะไม่เห็นต้องฟังใครเลยแล้วพวกมึงจะฟังใครทาไมสิ่งที่มึงทําอยู่มีประโยชน์ไหมตอบผู้อยมีประโยชน์ในเมื่อมึงมั่นใจว่าสิ่งที่มึงทํามีประโยชน์มึงจะสนใจคนที่ด่ามึงทําไมเพราะคนที่ด่ามึงจําไว้มันไม่เคยทําประโยชน์หาอะไรเลย มันทาอย่างมึงไม่ได้มันเลยด่ามึงมันเลยเกียรทชังมึงมันเลยอาฆาตพยาบาทมากหลายมึงมันเลยอิจฉาริษยามึงมันเลยเอามึงไปด่าเอามึงไปดินทาเพราะอะไรเพราะมึงขัดแย้งกับผลประโยชน์มันเพราะมึงขัดแย้งกับความอิจฉาริษยามันเพราะมึงขัดแย้งกับความอาฆาตพยาบาทมากหลายมันมันจึงเอามึงไปดินทามันจึงเอามึงไปใส่ร้ายป้ายสี กูถามว่าถ้ามึงไม่ขัดผลประโยชน์เขาเขาจะมาใส่ร้ายป้ายสีมึงเพื่ออะไรเขาจะมาด่ามึงเพื่ออะไรขอเหตุผลในการด่ามึงหน่อยการที่คนด่ากูเพราะอะไรเพราะมันเกลียดกูเพราะกูขัดผลประโยชน์มันมันกูขัดกับความเชื่อมันกูไปขัดแย้งกับสิ่งที่มันศรัทธากูไปขัดแย้งกับหลักที่มันเชื่อมันเชื่อมาตลอดชีวิตกูไปขัดแย้งกับโบราณมันกูไปขัดแย้งกับประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาของมันเพราะมันศรัทธาในสิ่งนั้น มันจึงอะไรเกียดกูด่ากูอาฆาตพยายาทบ้าหลายกูใช่เปล่าใช่กูถามว่าใครทุกมันสิเป็นคนทุกเพราะอะไรมันเดือดเนื้อร้อนใจนั่นแหละเรียกว่าอาการอะไรอิจฉามันเลยจะพยายามอะไรพยายามเอามันมาทะเลาะก,กับมึงให้ได้เนี่ยอาการอิจฉาบวกกับความตรณีตรณีคืออะไรห่วงกันมันห่วงอะไรมึงมันห่วงว่ามึงจะเอาผลประโยชน์ไปจากมัน มันหวงว่ามึงเนี่ยจะได้รับลาบสการะแต่มันจะไม่ได้รับแทนมันกระลงจะสูญเสียอะไรบางอย่างแต่มึงจะได้รับอะไรบางอย่างมันเลยเกิดความอิจฉาและความตรนีเพื่อขวางผลประโยชน์ที่มึงจะได้รับนั่นแหละอิจฉาและมัจฉริยะอิจฉาและความตรนีเป็นเหตุให้เกิดการอะไรทะเลาะเบาะแหวนกันในโลกถ้ามึงปัญญาอ่อนตามมันมึงจะไปทะเลาะกับมัน ถ้ามึงปัญญาดีกว่ามันมึงจะไม่ไปทะเลาะกับมันต่างคนต่างอยู่มันจะเกลียดปล่อยให้มันเกลียดแต่มึงมีความสุขจากการอะไรจากการทําประโยชน์ของมึงเพื่อผู้อื่นเพื่อตัวมึงเองและผู้อื่นต่อไปจบง่ายมากเลยมึงจะไปสนใจชาวบ้านทำไมไม่ต้องสนใจมีสติอยู่กับปัจจุบันมึงสงสารขเขาเถอะ การที่เขาคิดเลว็วคิดชั่วกับมึงอ่ะเขากําลังเดินไปนรกกับเมิดจราชาและเปรตวิสัยมึงควรสงสารเขาไม่ใช่มึงไปเกลียดเขาใช่ป่ามึงจินตนาการดิคนที่เกลียดมึงอาฆาตพัญาบาลอะไรมึงต้องทําร้ายทําลาย,ลายมึงตลอดเวลาวันหนึ่งเดินๆอยู่อ่ะแล้วมันตกท่อมึงไม่ควรไปเกลียดเขานะมึงควรสงสารสงสารมันเถอะมันเจ็บตัว หรือมันกำลังอาฆ่าพยาบา,บาลมาดรายมึงอยู่อะ่ะกาลังใส่ลายป้ายสีมึงอยู่แต่วันนึงมันโดนใส่้ายป้ายสีะเองแล้วมันกําลังเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายชักดิ้นชักนอนน้ำร่าร้องไห้น้ําตาไหลจะเป็นจะตายจากการที่มันกําลังได้รับผลจากการกระทำของตัวเองมึงไม่ควรไปสาใจเขามึงควรสงสารเขาโอ้ยเธอนี่น่าสงสารจังเลยเนาะไม่ได้ฉันํำเสียงนี้ไม่ได้นํำเสียงนี้ดูปลอมมากออมันดูกูไม่ได้สงสารเลยมึงควรสงสารเขา เออโทรหน,หน้าสงสารจังเลยอไม่ได้อีกน้ำเสียงนี้ก็ไม่ได้อีกสงสารไม่จริงใจมันดูแบบมึงแบบมันดูสะใจไม่ได้ใช้คําคนี้ไม่ได้มึงไม่ต้องพูดแล้วกันง่ายๆกูยกตัวอย่างให้มึงไม่ได้เสียแ้งไม่ออกจริงเออวิธีการมึงจเจริญแม่ตาในใจมึงแล้วกันมึงอย่าไปพูดถ้ามึงพูดปุ๊บเนี่ยเขาจับอาการมึงได้เลยว่ามึงกาลังซ้าเติมเขาแต่วาจามึงเนี่ยดูสวยหรูมากอย่าพูดดีกว่าถ้าพูดมึงจบเลย ถ้าพูดพมึงจบเลยมันจะดูเป็นการแสดงความสะใจเล็กๆมันจะดูเป็นความแบบสมน้ําหน้าหัวเลาะเยาะอย่ามึงอย่าพูดดีกว่ามันจะดูไม่ดีสำหรับมึงวิธีการคืออะไรกลับมาสงบหายใจเข้ารู้หายใจเข้ารู้แล้วจเจริญเมตตาเผื่อมันขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นจากความทุกข์อะไรในขณะที่มึงคิดในใจอะ่ะน้ําเสียงมึงไม่มีอากับกิริยาอาการมึงไม่มีเพราะมันเป็นมนโตกกับอย่างนี้นะมึงเมตตามันในใจพอเมตตาในใจ ไม่ต้องแสดงออกมาเพราะแสดงออกมามึงปลอมไม่ชนะหรอกมึงปลอมไม่ได้หน้ามึงออกวาจามึงออกน้ำเสียงมึงมันเด่นชัดไม่ต้องพูดเพราะฉะนั้นมึงเกลียดใครอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใครและเขานินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงด้วยคำไม่จริงวันหนึ่งเขาได้รับผลจากการกระทำมึงไม่ต้องพูดเจริญเมตตาเงียบๆแอบๆเดี๋ยวจะหาว่ากูสอนให้หัวร้อยย่ะคนอีกมึงไม่ต้องหัวร้อยย่ะให้เจริญเมตตา ปาถนาดีกับเขามึงต้องสงสารเขาคำถามคือทำไมต้องสงสารอันนี้กูจริงจังนะทำไมต้องสงสารเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากำลังสร้างเหตุปัจจัยในการทำให้เขารับผลจากการกระทำของสิ่งที่เขากำลังทำอยู่สมมตินะเขาเกลียดมึงเขาตามอาฆาตพยาบาทมาหลายผึกเขาทำแบบไหนเดี๋ยวการกระทำเขาต้องได้รับผลจากการกระทำนั้น แล้วมึงเนี่ยต้องเมตตาสงสารเขาว่าเฮ้ยตายหาแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขาต้องได้รับผลจากการกระทำนี้แน่เลยมึงต้องสงสารเขาวิบากมันหนักเมตตาเขาอย่าไปหัวเราะเยาออย่าไปสะใจมึงต้องสงสารเขาเพราะเขากําลังจะเจอความทุกข์อย่างหนักหนาสาหัสในชีวิตเขาจากการที่อะไรจากการที่ใส,ส่ร้ายป้ายสีนินทามึงด้วยคำไม่จริงจบนะจบนะสงสารมันเถอะเมตตาเขาเถอะ มึงต้องเมตตามึงเคยเห็นไหมเวลามึงแบบเวลาใครที่แบบมึงเกลียดมากมากอ่ะแล้วเขาเคยทําร้ายมึงมานานอ่ะแล้วมึงทําอะไรเขาไม่ได้เลยแล้ววันนึงเขาไปรับผลจากการกระทำอ่ะแล้วมึงก็บอกว่าอะไรสมควรแล้วต่อไปนี้หมดเวรหมดกรรมกันนะมึงเคยเป็นนะต่อไปนี้หมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะมึงได้รับผลจากการกระทำมึงแล้วกูพอใจแล้วมึงก็จบแล้วใช่ไหมอ่ามึงก็จบแก้ดุติกันไปเพราะอะไรมึงรู้สึกว่าเขาได้รับผลจากการกระทำของเขาเพียงพอแล้วให้มึงใช้อารมณ์เดียวกัารอันเนี้ยกับปัจจุบันขนาด ที่เขากาลังเบียดเบียนมึงอยู่อารมณ์เดียวกันตอนที่มันจบแล้วแต่ตอนนี้มันจบหรือยังยังไม่จบมึงก็ต้องไปจินตนาการมึงคิดว่ามึงสามารถให้อภัยเขาแบบนั้นอ่ะแบบณวันนั้นที่เขารับผลจากการกระทำของเขาแล้วอ่ะที่เขาสมมติว่าเขาด่ามึงกัตลอดชีวิตเลยแต่มึงไม่เคยทาอะไรเขาเลยเลยแล้ววันหนึ่งอ่ะสมมตินะเขาป่วยติดเตียงทําอะไรใครไม่ได้อีกแล้วแล้วมึงก็บอกแล้วมึงก็มองไปได้วยความสงสารว่าเออสมควรแล้วต่อไปในยุติกรรมกันละกันกูไม่ถือโทษกดเครืองให้อภัย ให้อภัยต่อการละการเพราะอะไรเพราะมึงรับผลจากการทำมึงเพียงพอแล้วมึงน่าสงสารเพียงพอแล้วต่อจากนี้ไปกูจะไม่อาขาดพยายอาฆาตพยาบาทบาปราไรกับมึงอีกยุติกรรมกันแค่นี้แล้วมึงก็เดินจากเข้าไปไม่ถือโทษกดเตือนอีกมึงจําอารมณ์เนี้ยไว้แล้วมึงเอาอารมณ์เนี้ยมาใช้ตอนที่มึงโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทบาปมากไรคนอื่นหรือคนอื่นทําลายทําร้ายมึงมึงเอาอารมณ์เนี้ยมาทําในปัจจุบันว่าวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องรับผลจากการกระทำนี้ได้เหมือน เหมือนกันเลยวันหนึ่งมันจะรับผลของการสะสมนี้แต่แค่มึงไม่ได้เห็นเท่านั้นเองใช้อารมณ์เดียวกันจําอารมณ์นี้มาแล้วมึงเอาอารมณ์เนี้ยมาทิ้งอารมณ์อาฆาตพยาบาทมากลายอยากให้มันอยากโกรธอยากเกลียดอยากทำลายทำลายมันเอาอารมณ์นี้มาตั้งไว้นในใจมึงมึงจะดับความโกรธความเกลียดมึงจะเกิดความเมตตาแล้วมึงจะดับอารมณ์อกุศลดับความเรวความชั่วในใจตัวเองออกได้แล้วมึงจะไม่ต้องรับผลจากการกระทำจากการไปเบียดเบียนเดือดร้อนใคร มึงจะรับผลจากการกระทําของความเมตตาโดยท่าเดียวมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมเลยในใจมึงในชีวิตมึงในวาจามึงในการกระทํามึงความเจริญจะเกิดขึ้นความเสื่อมจะถอยไปทําให้ได้นะกูจะสอนให้นี่หลักการหลักเกณฑ์